ศูนย์สองไหมพรมรวมโอ้โหเลิศตัวคาร์ดิแกนก็ออกเรื่อยๆแม่คาร์ดิแกนนะคะออกเรื่อยๆตัวนี้รหัสอะไรเอ่ย
กางเกงยีนทรงบอยบอลลูน
โอเคตกใจคิดว่าขาสั้น แม่ยีน เอ หนึ่งหนึ่ง ยีนบอยบอลลูนอุ้ยพอเป็นงานนะคะ มองบางคนก็จะมองว่าก็ลิซ่านี่แหละเออ feel ลิซ่าทรงพองเห็นไหมอันนี้ cargo เนื้อยีนนะคะแล้วติดสีแฟชั่นติดสีเข้ม เอาง่ายๆกระสอบหัวนะแม่กระสอบหัวผ้าน่ะสเปคเวียดนามวันนี้ขายราคาเท่ากับ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ป่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปล่อยราคาเท่ากับตัวธรรมดาเลยพี่สาวเท่ากับตัวกระสอบสี่สิบห้าโลเลยนะ ก็คือสี่สิบห้าโลแม่อาจจะได้งานที่จำนวนเยอะกว่ารุ่นนี้ต่างกันสิบโลนะคะแต่อันเนี้ยเป็นสามสิบห้าโลที่แบบ โอ้โหแม่ดูดิเห็นปะ สามสิบห้าโลที่แบบสีสวยลายสวยทรงสวยไม่ติดขาเตอไม่ติดงานเอ่อหางเลยอ่ะแม่ นะคะถ้ามีติดไปก็โอกาสเจอน้อยมากแต่เน้นเป็นสีเข้มนะจะเน้นไปทางโทนสีเข้มงานสีแฟชั่นนะลูกค้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแม่ นะคะเออทรงอย่างเงี้ยขากระบอกเอวสูงปี๊ด เอวสูงทั้งนั้นจ้ะแม่ตัวนี้มีคอเต่าไหมหมดแล้วพี่วันนา กระสอบรีวิวลูกสุดท้ายวันนี้เพิ่งขายออกไปจากออกไปจากโกดัง คอเต่าหมดเกลี้ยงเลยพี่ คอเต่ามาอีกทีเจอกันสิ้นเดือน เค ดับเบิลยู อี อะ งานออกกำลังกายไหมอ๋อ งานออกกำลังกายเหรอคะพี่ กีฬาขาสั้น ป้าย โกดสี่หนึ่งห้า เซ็นเซ็นเช็คให้หน่อย เดี๋ยวดูเช็คป้ายโกดให้นะลูกค้างานออกกำลังกายปกติ หนูจะมีเป็นแบบพวกรวมกีฬางานเสื้อกีฬา งานอะไรอีกอะเอ่อรวมกีฬาเสื้อกีฬากางเกงกีฬาขาสั้นขายาวว่าไปค่ะพี่แต่ยังไม่มีแยกชายแยกหญิงให้นะแม่นะส่วนใหญ่จะเป็นงานรวมมานะคะราคาตอนนี้เท่าไหร่คอเต่าสตาร์ทที่สองเก้าค่ะพี่วันนา สตาร์ทที่สองเก้าแม่ ไม่มีโปรโมชั่นแล้วนะคะ ไม่มีโปรโมชั่นเลยปีนี้งานหายากยากโรงงานขึ้นราคาด้วย นะแม่ อยากเอามาอยากให้ได้มาเยอะๆมากเลยตัวคอเต่าเพราะว่ามีมีลูกค้าใช้เยอะเลยพี่ ใช้กันเยอะมากจะเอากันเจ้าละสิบลูกยี่สิบลูกเลยอะตอนนี้วิ่งหาของกันสนั่นเลยนะ <laughs> โทรหาโรงงานทุกวันเลยอะลูกค้าแอบแอบแอบเล่าให้ฟัง โทรหาโรงงานทุกวันนะคะ มีแบบลูกค้ามาฝากหาออเดอร์แจ็คเก็ตกันหนาวเด็กเอ่อไหมพรมเด็กเสื้อคอเต่าก็มีแจ็คเก็ตกันหนาวเนี่ยโอ้โหหนึ่งสองหนึ่งสองนี่แทบจะเหมาโรงงานมาเลยแม่นะคะแจ็คเก็ตกันหนาวตัวลูก สองพันเก้าร้อย อ่ะแทบจะเหมาโรงงานมาเลยลูกค้านะคะหายากมากเลยตอนเนี้ย นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้กางเกงยีนอุ้ยตัวนี้สวย แม่ใช้ว่ากระสอบงานหัวได้เลยนะยีนลิซ่าเบอร์หัวเปิดเบอร์นี้ค่ะ นะคะใครจะเปิดเบอร์หัวผ้าหืมทรงออกสวย นะเนี่ยแม่ดูมีกิมมิอีกแล้วนี่ชายขากางเกง เปิดหัวผ้าเปิดเบอร์นี้ สวยฟิตหมดแล้วพี่มณีจ๋า ฟิตหมดแล้วตอนนี้หมดทุกตัวเลยมันจะเหลือหนูเหลือแต่งานฟีดงานจีนเลยพี่ฟีดงานจีนมันจะเป็นงานขนแกะค่ะพี่นะคะเป็น feel งานขนแกะนะ เหลือตัวนั้นรุ่นเดียวเลย เดี๋ยวฟูจิมาอาทิตย์นี้นะคะอยากมาให้ทันมากๆเลยแม่ เอออยากให้แบบอยากให้มาให้ไวที่สุดเลยเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งทางหน้าเพจนะคะลูกค้าของโกดเพิ่งได้มาก็แค่สองลูกเองพี่ ของป้ายโกรด นะ นี่นาทีนี้ใครเอา เจ สาม ได้เอาเลย เจ สาม อัปเดตให้นะแม่เหลืออยู่เท่าไหร่ เจ สาม หนึ่งน้องเซน อุ้ยตัวนี้สวยเนี่ยแม่ขาโชว์มาทรงสวยทุกตัวเลย ไม่ออกขาเต๋อไม่ออกสามสี่ส่วนนะเป็นยีนลิซ่าบอยที่แบบขากระบอกจริงเออไม่ติดขาเดฟปน นะคะ แม่ขาวันวันวันเสาร์อาทิตย์น่ะหนูเช็คสต็อกให้ลูกค้า เจ้าใหญ่นะใช้คำว่าเจ้าใหญ่ได้เลยแม่เขาตัดผ้าหนูบ่อยมากตัดทีเป็นร้อยลูกวันนั้นเช็คให้เขาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละร้อยหนึ่งนะคะเจ้าไม้ตอบแชทลูกค้าเมื่อวานนี้เปิดบินแต่ เจ สาม ตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบเก้าลูก เจ สาม วันเดียวเลยนะแม่ ไปแล้วห้าสิบก้อนนะตอนนี้เราเหลืออยู่ห้าสิบเก้าก้อนสุดท้ายลูกค้าอู้สวย เออสวยว่ะ ลูกค้า ตัว เจ สาม นะแม่ไม่ต้องลังเลแล้วใครแบบว่าคิดอยู่ว่าเอ้ยจะรอตัวอื่นดีไหม นะคะลูกค้าจ๋าเอาตัว เจ สาม ไปก่อนได้เลยราคา สามพันเก้าร้อย บาทแม่ อุ้ยแต่ใครจะเอากางเกงยีนอ่ะแม่ จะเปิดลิซ่าอยู่แล้วอ่ะแม่ลองดูเบอร์นี้ไหมล่ะ <laughs> แม่ลองดูเบอร์นี้ไหมล่ะสีแฟชั่นก็เยอะ แล้วออกทรงสวยด้วย มันไม่ใช่ตัวจิ๋วๆเลยอ่ะพี่คือเอวมายันสามสองได้อ่ะสามสองนี่คือออกเยอะเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหดูดิแม่ดูดิ หัวผ้า กระสอบงานหัวนะลูกค้า พี่สาวขาใครหายีนลิซ่าใครหายีนทรงบอยสวยๆหนูว่าเบอร์นี้พี่สาวน่าจะถูกใจ ยีนชายเหรอพี่เลยีนชายหนูมีเอ่อ ยีนชายมีงาน ยู เอส ค่ะ มีงาน ยู เอส รวมแบรนด์เบอร์ขอเป็นงานเวียดนามหมดเลยนะพี่สาว งานตัวไหนพี่สาวอยากสอบถามหนูสอบถามหน้าไลน์ได้เลย